ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับ อันนี้ก็ที่โครงการนะครับ แกรนด์ลอร์ดนะครับ เขาชีจันทร์นะครับ ก็ ความคืบหน้าครับ ก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ประมาณ 85% นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ก็ เหลือเป็นบางตัวนะครับ ที่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ กำลังเร่งนะครับ เร่งมืออยู่นะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้าที่ จองคิวไว้นั้นรอนานนะครับ ครับก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ เป็นหลักนะครับตัวนี้นะครับ ครับงานดีงานไวนะครับ งานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งนะครับกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีครับปรึกษาคำแนะนำนะครับ อันนี้ก็ยาแนวนะครับ ได้จบลงนะครับ แถบด้านในครับ ก็เหลือแถบด้านนอกนะครับ ก็เหลืออีก ไม่เยอะนะครับ ก็ค่อยๆ เปิดหน้างาน ตัว ใหม่นะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับ ให้ดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ครับก็ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ จะได้ เป็นทางเลือกนะครับ ให้กับท่านนะครับ เป็นไอเดียนะครับ ในการทำรั้วทำกำแพงนะครับ ครับงานดีงานไวนะครับต้อง นึกถึงทีมงานช่างนุพัทยาครับ ครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการในการปูนะครับ พื้นนะครับ อันนี้ ความกว้างที่ 3 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทางเจ้าของก็ให้ปูหินนะครับ ตัวนี้เป็นปูพื้นกรีดลายนะครับ ก็จะเอาโต๊ะมาตั้งนะครับ เพื่อไว้เป็นที่นั่งนะครับ ครับก็แถบไหนที่เสร็จแล้วก็จะเคลียร์ลิงนะครับ ปรับดินคืนสภาพนะครับ ดังเดิมนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนุ่มพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งนะครับกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับก็จะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ จนฝางานจะจบนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ช่างหนุ่มพัทยานะครับ งานดีงานไวนะครับ งานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างหนุ่มพัทยานะครับ สวัสดีครับ